ค่ะและเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ชื่อร้าน Rainforest Café ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีอีกเช่นเคยนะคะ เพราะเรามาเที่ยวเป็นทริปนะคะสองคืนสามวันนะคะ ก็เลยถือโอกาสแวะมาชิมแบบว่า ชาเขียวเหมือนเช่นเคยทุกที่ที่เราไปนะคะ ตามร้านกาแฟต่างๆนะคะ และที่นี่นะคะแอนก็สั่งมาสองเมนูค่ะ ทำไมถึงสั่งมาสองเมนูนะคะ เพราะว่าเมนูหนึ่งคือเมนูที่แอนชอบนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือเป็น signature ของร้านนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ แอนสอบถามเข้ามานะ ถ้าในตระกูลชาเขียวนะคะ ชาเขียวตัวนี้นะคะ จะชื่อว่าสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้นะคะ เดี๋ยวแอนจะลองชิมดูนะคะ ว่ามีรสชาติยังไงบ้าง อืม มันต้องคนก่อนปะคะ ใช่ไหม เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นชาเขียวล้วนๆนะ อ่ะต้องคนก่อน คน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 นะคะ อืม อร่อย คือรสชาติแบบอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นคนชอบอ่าสตรอเบอรี่แล้วก็ ชาเขียวนะคะ ก็แบบ mix กันได้เลย คือรสชาติออกมากลมกล่อมมาก มีความเป็นแบบสตรอเบอรี่รสเปรี้ยวนะคะ จะไม่ไม่ไม่ค่อยหวานนะคะ จะเป็นแบบเปรี้ยวๆติดหวานนิดๆนะคะ แล้วก็จะแบบมีแบบรสชาติของชาเขียวรวมด้วยนะคะ และส่วนเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูโปรดของแอนเองนะคะ แต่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 ไม่โปรดตรงอะไรรู้ไหม ที่นี่เขาเป็นชาเขียวมัทฉะค่ะ จะมีแต่มัทฉะนะคะ แล้วก็แอนก็เพิ่มวิปครีมเข้าไปแล้วก็เพิ่มหวานอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะ อืม เป็นมัทฉะที่แตกต่างนะคะ ที่นี่เขาไม่ค่อยเน้นแบบผงมัทฉะ ปกติเราทานชาเขียวเข้าไปมันจะแบบ ขมๆที่คอใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีความเข้มข้นของชาเขียว แต่ที่นี่เขาจะแบบเน้นความกลมกล่อมนะคะ จะไม่ค่อยแบบมีมัทฉะนะคะกลิ่นมัทฉะจะหอมมาเลย แต่จะไม่ได้แบบว่า เข้มข้นจนแบบมัทฉะติดคอ หรืออาจจะเพราะแอนเพิ่มหวานไหมก็ไม่แน่ใจนะคะ เมนูนี้ก็ถือว่าอร่อยค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ซึ่งแอนเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมัทฉะอยู่แล้วนะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบว่าสองเมนูไหนเราควรจะเลือกทานไหนถ้ามาทานที่นี่เราขอแนะนำเป็นแก้วนี้นะ แอนรู้สึกว่ามันกลมกล่อมและรสชาติดีมาก ซึ่งเป็น signature ของร้านเขาในตระกูลมัทฉะนะคะ ที่เขาบอกมานะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศในร้านนะคะ ก็ค่อนข้างร่มรื่น เงียบสงบนะคะ แล้วก็มีแบบธรรมชาติล้อมรอบ บรรยากาศเย็นสบายถึงแม้เราไม่ได้นั่งในห้องแอร์นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีโซนในห้องแอร์แล้วก็โซนธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีแบบมุมธรรมชาติเขาจะจำลองแบบ จำลองฝนละอองฝนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีโซนน้ำตกให้เรานั่งแบบชิลๆด้วยนะคะ ที่นี่ถือว่าบรรยากาศแอนให้สิบเลยนะ แอนรู้สึกว่าแอนชอบมากนะคะ มาแบบ ไปร้านกาแฟหลายที่ธรรมชาติ แต่ว่าก็จะเจอความร้อนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เป็นธรรมชาติที่ห้อมล้อมด้วยแบบ ธรรมชาติจริงๆ เป็นต้นไม้แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็รีวิวจบแล้วนะคะ ส่วน อี พี หน้าแอนจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ในเที่ยวเดี๋ยวเดียวค่ะ